สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาลงสวนนะคะ จะมาเก็บฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจูนะคะ ก็เตรียมที่จะมาห่อด้วยนะคะทุกคน ค่ะ คือก่อนหน้านี้เนาะยายห่อเอาไว้เนาะมันก็ ห่อแบบไม่ใส่กระดาษอะ่ะ มันก็ออกมัน ใส่แต่ถุงพลาสติกก็ลวกนะคะ ทุกคนมันลวกแล้วก็ เป็นลูกไม่สวย แต่อันนี้คือสุกแล้วเราจะตัด เอาเลยค่ะ ได้ลูกประมาณนี้แหละ คือออร์แกนิกมากๆ นานๆถึงจะรดน้ำที นี่ค่ะ ทุกคน เรากะจะมาห่อนั่นแหละ ถ้าลูกไหนที่ยังไม่แก่เนาะ เราก็จะห่อให้เขา โอเค เนี่ยนี่ยังไม่แก่ เราจะเอา กระดาษมาห่ออีกทีหนึ่ง ค่ะตอนนี้นะคะ น้องวิวก็กำลังทำอะไรคะ
รดน้ำต้นไม้
น้ำต้นไม้ ค่ะ เมื่อก่อนก็ปลูกเนาะ นี่ปีกว่าแล้วเนาะ ค่ะ ตอนนี้ต้นมักซิดาของเรานะคะ ก็สูงท่วมหัวแล้วนะคะ ตอนที่ปลูกนี่ต้นเล็กๆนิดเดียวเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการห่อตรงนี้นะคะ ค่ะทุกคนคะ ลูกประมาณนี้เนาะ เท่า อะไรอะลูกมะนาวเนาะ ค่ะเราก็จะห่อนะคะ เราก็เจาะ ตูดนะคะ ถุงนะคะ เจาะ2-3รูก็ได้เนาะค่ะ หลังจากที่ได้ถุงมาแล้วนะคะ ถุงก็ไส้เล็กนี่แหละ เจาะนี่อย่างนี้ ค่ะ แล้วก็ สวมลงไป นะคะ มัด ค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษนะคะ จะเป็นกระดาษ หนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ กระดาษห่อข้าวมันไก่นะคะ ก็ได้นะคะนี่เราใช้2ชั้นนะคะ ทุกคน เราก็จะห่อไปที่ อันนี้ ก็ใช้แม็กนะคะ ใช้แม็กปิด แต่วันนี้นะคะไม่มีแม็ก เรา จะใช้แบบบ้านๆเลยนะคะ คือใช้ ฟางเชือกฟาง ผูกนะคะ ทุกคน ผูกเอา โอเค ได้แล้วค่ะ นี่ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวทำไปให้เสร็จนะคะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ ที่ห่อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ชมค่ะ คนคะ มะม่วงมันร่วงหนึ่งลูก ลูกนี้มันติดดินเนาะ เราจะเก็บเอาเลยเนาะ เดี๋ยวแมลงเนาะ มาเจาะเนาะ นี่ โอเค อันนี้เขาย้อยอยู่อย่างนี้ก่อน โอเคค่ะ ยังไม่สุกนะคะเนี่ย ยังไม่สุก